รวนเนื้อหมู จุแจ่ว หอมผักอีตู่หล่าเด้อ หอม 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 มา โอ้ โอ้ <laughs> อร่อยไหม ฮะ ยิปโป้อยู่บ่ เอ้ย ยกกระลองดีๆ ลองกันนะ
มันสูงๆ ไง
เอาจุ จุ เร็ว
ดูเขากินหมู เขากิน
จุ
อ่ะ ไม่ใช่หมู ไม่ใช่เสือ
ไม่ใช่แบบ เอาน้ำ นี่เดี๋ยวน้ำ
เอาข้าว
จะไปเอาน้ำเร็ว
เอาน้ำแก้ว
นี่ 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 เขา โอ้ย ก็ปั้นตัวน้อยๆ ตัวเนาะ เอา โอ้ย นางงามจักรวาล เอา เชิญ เชิญ นำ นำ
เอามากินเนื้อ
อ๋อ กินจุจุเนื้อหมูซื่อๆ ดอก มันเนื้องัว รวนแล้ว นั่น อร่อยบ่หั่น
ยังบ่เหลือเข้าปาก
อ๋อ
เข้าปากแล้วนะ
เออ เอา กินไหม ไอ้เสือ เออ มาจุ มาจุเร็ว ไอ้เสือ
มันจะไม่ผมแน่ๆ กินดอก ปิดฝาไป
ไอ้เสือหันหลัง เอาจุ เออ เอา ไอ้เสือจุ
ไอ้ใหญ่นะ
เออ อึบ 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 โอ้ แซ่บบ่ ฮะ โอ้
หันไปกล้อง
แซ่บหรือเปล่า
หันไปเบิ่งผู้สาว
เออ แซ่บอยู่บ่หนู
แซ่บ
เออ ยังโป้อยู่อะ
ถามทำไม
อ้าว ก็ถามดิ ถ้าไม่แซ่บก็เซา